มันไม่ได้เกี่ยวกับเปิดประเทศนะมันเกี่ยวว่าสตึกมันยังมี
อ้าวให้ดูน้ำน้ำ
คลัสเตอร์ใหญ่อยู่ เขาก็เลย
น้ำน้ำน้ำ
เรียงแมนลงมาแต่
อ่าให้ดูน้ำ
เวลาตลาดรถนี่แหมปิดแค่สองวัน
น้ำมาอีกรอบดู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 โอ้ ดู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 
ตลาดบางผมเราปิดมาตั้งสี่เดือนห้าเดือนแล้วยังไม่เปิดเลย
โอ้น้ำมาอีก ครั้งหนึ่ง
ต้องไปขายหาไปขาย
ลดไปแล้วครั้งหนึ่ง
เนี่ยว่าเสือไม่จังไหนว่าซักสายถึง
น้ำลดไปแล้วหนึ่งครั้ง
นี่เดี๋ยวเสือมันเสียง
อยากเล่นอีกเจ๊ดินน้ำเด่นน้ำ
ไหนไหนไหนดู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 
บัว
ดูน้ำดูน้ำ
มันจะเป็นไข่กินมันเหลวก็เถอะ
น้ำมาอีกแล้ว
เล่นก็ได้ก็สิตกน้ำบ่ได้กินก็เออบ่เล่นละ หนาวแล้ว
เล่นเล่นดีดี
ว่าสิกลับบ้านแล้วแดดแล้ว
ป้าสีฟ้ากลับบ้าน
อ่ะ
หนาวบ่แห้งอ่ะ
น้ำน้ำน้ำอ๋อ ดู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 
เอาอะไร
ดูน้ำ
อ่ะไข่เป็นแล้วอ่ะ
ทั้ง
อยู่ที่ดินเนี่ย
มันหนาวเลยบ่แม่นร้อยเป็นเด้ออันน้ำพัดมา
ไอ้ใต้ร่มอ่ะ นี่ใต้ร่มไม่เรียนตะกี้ก็จะเตลิดไปนู่นเลย
ดูดู น้ำมาอีกรอบ
น้ำพัดมาบ่แม่นร้อยเป็นเลย
นู่นไปถึงนู่นละ
ไม่ได้กินมันหนาวนี่ เออมันหนาว
ดูดูดูให้ดูต่ำต่ำ ดูดูดูคุณนะ
คุณนะ ดูดูดูคุณนาเห็นไหมนะคุณนา
ดูดูดูน้ำก่อน
คุณนาคุณนาดู
อืม
โอ้โห
ดูดูดู
เจ้าเจี๊ยบหนาว
คุณเลยอ่ะ
พุ่มแหล่แล้วเด้อเขาไปไล่เขาลงโซเชียลเนี่ยมีอย่างนั้น
อ่าดูดู อ่าดูดู
ฮะ
ไล่เขาลงโซเชียลเนี่ยมีอย่าง
อ่าลอยลอยมาตรงนี้เบิ้งนอนลงเบิ้ง
โอ้ลอยลง
อ่านอนเบิ้ง้
โอ ยไอ้ลอยไปถ่ายนู่นน่ะ
คุณน่ะ บอลอันนอนซื่อๆนี่นะมันบ่พอไหลดอกคนอ้วน
เอา อันนอนซื้อๆนะ
อันนอนลงเบิ้งอ่ะ
นั่นเด้สองสาว
นี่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 
เอามา
นั่นเด้
อยู่สองสาวนี่นะ
เอามา
อันนอนแล้วก็ถ่ายรูปให้แล้วเออ
อืม
เออ
อืมมานอนตรงนี้ข้างหน้านี่อ่ะ
ลงไปนั่งอีกอ้างแล้วลงไปเขาจะถ่ายรูปให้
อยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่า อ่า
เออ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ
จะถ่ายรูปลงโซเชียลให้โซเชียลให้
อ่า นี่โอ้ ดูดูดูน้ำ
ดูน้ำดูน้ำ
เออดูน้ำ ดูดูดูน้ำ
ดูน้ำเด้ออย่าดูคนเด้อ
อืม ดูน้ำเด้อเออ นี่นี่นี่หน้ารีสอร์ทนี่มูนริเวอร์นี่ น้ำมันลดไปครั้งหนึ่งแล้ว
น้อม น้อม วันหลังเราหาไปหาเที่ยวเถอะน้อม
อืม
เดี๋ยวเบิ่ง
เจ้าไหน
ไปรวมกันไปเที่ยวไปหา
เออ
เที่ยวแถวพยงพยักปล่อยแก่เราไป
ได้ได้ได้
เนาะ คืออยู่ได้ไปหานั่งฟังเพลงไป
น้ำมาอีกครั้งหนึ่ง
รถก็มีแล้วว่ะ
ใครมีรถก็ไปพาไปวะใครมี
ได้จะแส
เนาะเอาไป
รถ ไม่ได้ว่าเลยเหรอ
เออ มันเซ็งเซ็งว่ะไปหาแต่กินเบียร์ไม่เป็นนะ
เต็มที่เลย
ไปนั่งเล่นฟังเพลงเรา
กินไม่เป็นกินสปายมา
ดูดูดู
เออไปหานั่ง